สวัสดีครับผู้ชมยังจำเรื่องราวสุดปวดหัวที่เกิดขึ้นกับช่องของคุณดาฟักบูมเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วได้หรือเปล่าครับที่มันมีกลุ่มเทเลแกรมรัสเซียมาเฟียกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้แอบอ้างว่าตัวเองคือเจ้าของโมเดลต่างๆที่คุณดาฟักบูมใช้ในการสร้างซีรีส์ Skibidi Toilet แล้วจากนั้นก็ได้ยื่น strike ช่องคุณดาฟักบูมผ่านทาง YouTube ไปถึง สาม ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยช่องของคุณดาฟักบูมก็เกือบจะบินและถูกปิดถาวรไปเลยทีเดียวโดยที่มาเฟียพวกนั้นเนี่ยก็ได้ส่งข้อเรียกร้องไปยังคุณดาฟักบูมเนี่ยว่าอยากให้หยุดการ strike ในครั้งนี้เนี่ยก็ให้จ่ายเงินมาตัวเลขกลมๆเนี่ยก็จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น กว่าบาทนะและคุณดาฟักบูมเนี่ยไม่ยอมโอนเงินให้พวกมันนะครับพวกมันก็จะเพิ่มการโจมตีจนกว่าช่องของคุณดาฟักบูมจะบินไปเว้ยแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณดาฟักบูมก็สามารถกู้ช่องของเขากลับมาได้และสามารถลบการ strike ปลอมๆนั้นทิ้งไปทั้งหมดได้นะครับผมและใช่แล้วครับเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เกิดกับช่อง DOM Studio นั่นเองครับผมที่ช่องของเขานั้นก็ได้ถูกแจ้ง strike คลิป อี พี ที่ ยี่สิบ เนี่ยถูกลบหายไปเลยนะครับจากผู้ไม่หวังดีที่ใช้นามแฝงของตัวเองว่าดาฟักบูมเหมือนกันนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดาฟักบูมตัวปลอมนะครับแต่ว่าการแจ้ง strike ในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่มีผู้เปิดเผยตัวตนนะไม่มีการเรียกร้องเงินค่าตอบแทนอะไรต่างๆเหมือนกับรอบของคุณดาฟักบูมนะครับคือจะบอกว่าอยู่ดีๆก็มีผู้ไม่หวังดีมา strike ช่องเฉยๆก็ว่าได้นะแต่ถึงงั้นเนี่ยทาง YouTube ก็ได้ลงดาบกับช่อง DOM Studio เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางช่องดอมเขาก็ถูกผู้ไม่หวังดี strike ปลอมๆไปถึง สาม ครั้งด้วยกันนะครับและเผื่อใครยังไม่รู้หรือจำไม่ได้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับหากช่อง YouTube ของใครถูก YouTube strike ครบ สาม ครั้งนะครับช่องของคนนั้นก็จะบินถาวรแบบไม่มีทางได้กลับมาอีกนะซึ่งช่องของคุณดอมเนี่ยก็ถูกไป สาม ครั้งแล้วเช่นกันแต่ณตอนนี้นะครับขั้นตอนน่าจะอยู่กันใน step ของการอุทธรณ์นั่นเองแต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับจึงทำให้ซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ ยี่สิบสอง ของช่อง DOM Studio จึงต้องเลื่อนกำหนดการอัปโหลดไปก่อนนะอ้างอิงจากข้อความใน Discord นะครับจากคุณทีเล็กคิงดอมหนึ่งในทีมงานผู้สร้างจากช่อง DOM Studio เขาได้เขียนข้อความเอาไว้ว่าณตอนนี้เนี่ยช่องของพวกเขาถูก strike ครบ สาม ครั้งแล้วแต่แน่นอนเลยว่า อี พี ที่ ยี่สิบสอง นั้นจึงต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับจนกว่าจะสามารถถอนการ strike ทั้งหมดนี้ไปได้นะเพราะว่าหากยังฝืนอัพคลิป อี พี ใหม่ไปเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะที่ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นั้นจะถูกแจ้ง strike อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรื่องมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่นะซึ่งก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะครับหากใครกำลังรอ อี พี ยี่สิบสอง อยู่เนี่ยก็คงต้องกัดฟันรอกันไปก่อนนะแต่ยังโชคดีนะครับในวันนี้เนี่ยทางช่อง DOM Studio ก็ได้ปล่อยคลิปสปอย อี พี ที่ ยี่สิบสอง ที่มีความยาว ยี่สิบ วินาทีออกมานะครับซึ่งก็เป็นการปล่อยคลิปสปอยผ่านทางช่อง Elite Clock Woman อีกทีหนึ่งนะหากใครเนี่ยอยากดูจากต้นฉบับชัดๆนะครับก็ไปดูได้จากช่อง Elite Clock Woman เลยนะ ถามว่าทำไมทางช่องดอมเนี่ยถึงกล้าปล่อย spoil ของ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นานถึง ยี่สิบ วินาทีแบบนี้ จากข้อความที่หนึ่งในทีมผู้สร้างได้ทิ้งเอาไว้ใน Discord เนี่ยเราจะได้รู้ว่าความยาวของตอนที่ ยี่สิบสอง นี้จะมีความยาวสูงถึง ห้า นาที ยี่สิบ วินาทีด้วยกันนะครับซึ่งการที่เขากล้าปล่อย spoil ความยาว ยี่สิบ วิออกมาเนี่ยก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับและจากคลิป spoil ที่คุณผู้ชมได้ดูไปเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับที่เราจับจุดสังเกตได้ก็คือฉากฉากนี้เลยนะครับที่มันจะมีแผงควบคุมแล้วตรงกลางนั้นก็จะมีปุ่มแดงๆอยู่นะครับซึ่งดูจากคลิป spoil ยี่สิบ วินาทีแล้วเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับไอ้โต๊ะโต๊ะนี้เป็นอย่างมากเลยนะและผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเดากันได้นะครับไอ้ปุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นปุ่มสั่งยิงนิวเคลียร์ของเหล่าคนหัวส้วมนะครับเพราะว่า อี พี ก่อนหน้านี้มันได้มีการแจ้งเตือนมายังแท็บเล็ตของเหล่าพันธมิตรนะครับว่าทีมของพวกเขานั้นได้ค้นหาฐานทัพหมายเลขสองของเหล่าคนหัวส้วมเจอแล้วและณตอนนี้เนี่ยฐานทัพแห่งนั้นกำลังจะสั่งยิงนิวเคลียร์ไปยังฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนเว้ยซึ่งฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนในซีรีส์นี้เนี่ยก็นับเป็นฐานทัพหลักของฝ่ายพันธมิตรเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นเนี่ยฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดจึงสั่งเกณฑ์กำลังพลทั้งหมดนะครับไปยังฐานทัพหมายเลขสองโดยเร็วที่สุดนะและจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยข้อมูลที่เราได้นะครับไททันดริลแมนและไททันคาเมล่าแมนดูเหมือนว่าจะไม่สามารถไปยังฐานทัพหมายเลขสองได้นะเนื่องจากว่ากองกำลังของเหล่าคนหัวส้วมเนี่ยมันพาทยอยกันมาลุมแกงแบงไททันทั้งสองตนนี้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับตามคำแนะนำของแม่สาวแสงสีม่วงนะดังนั้นเนี่ยตัดไททันทั้งสองตนนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับส่วนไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ไปต่อสู้กับเจ้าคนหัวส้วม เอส ซี พี ทั้งสองตัวนี้ใน อี พี ที่ยี่สิบนะครับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหน้านี่แหว่งกันเลยทีเดียวนะซึ่งณตอนนี้ไททันสปิเกอร์แมนก็กำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับภารกิจที่ต้องมุ่งหน้าไปยังฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมหมายเลขสองพี่แกก็ยังไม่สามารถเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ได้นะและถึงงานนะครับหนึ่งในภาพ spoil ที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือภาพภาพนี้นะครับเราจะได้เห็นพี่ไททันสปิเกอร์แมนที่อยู่ในภาพ spoil นี้พร้อมกับข้างหลังนะครับก็น่าจะเป็นตึก Skibidi Base หมายเลขสองนั่นเองนะจึงน่าจะยืนยันแล้วว่าใน อี พี หน้านี้เนี่ยเราจะได้เห็นพี่ไททันสปิเกอร์แมนเข้ามาร่วมภารกิจในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นการมาร่วมภารกิจแบบที่ยังอัปเกรดไม่เสร็จนะสังเกตจากร่างกายของไททันสปิเกอร์แมนนะครับจะไม่มีชุดเกราะหรืออาวุธอะไรเลยนะแถมตรงหัวเนี่ยลำโพงยังแหว่งอยู่เลยนะครับยังไม่ได้รับการรักษาอย่างเสร็จสมบูรณ์นะซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะครับว่า อี พี ยี่สิบสอง นี้พี่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยจะเป็นอะไรไปหรือเปล่านะเพราะว่าตามแผนที่แม่สาวสีม่วงเขาได้บอกกับเจ้าด็อกเตอร์ไว้เนี่ยคือการทำให้เหล่าไททันวุ่นวายมากที่สุดนะครับจนไม่สามารถกลับไปพักรักษาตัวหรือไปอัปเกรดตัวเองได้นะแล้วจากภาพ spoil นี้เนี่ยไททันสปิเกอร์แมนก็ดูเหมือนจะเข้าแผนแม่สาวแสงสีม่วงนั้นเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าไงเนี่ยเราคงต้องเอาใจช่วยว่าอย่าให้พี่ไททันสปิเกอร์แมนเป็นอะไรไปเลยนะ และนอกจากไททันสปิเกอร์แมนแล้วนะครับในภาพภาพนี้เนี่ยก็ยังมีพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนตัวละครที่เรารู้จักกันดีนะครับแล้วก็มีน้องคล็อกวูแมนนะซึ่งเป็นตัวละครที่มีบทบาทน้อยแต่ว่ามักโผล่มาในฉากสำคัญสำคัญเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากชุบชีวิตพี่ลาร์ดคล็อกแมนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหรือฉากในภารกิจช่วยเหลือไททันคาเมราแมนที่ถูกปรสิตฝังรากควบคุมร่างกายอยู่นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคาเมราแมนธรรมดานะที่ถือปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับพร้อมกับพี่แน่นเกราะดริลแมนนะครับผมซึ่งตัวละครทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกันใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับกับภารกิจหยุดยั้งการสั่งยิงนิวเคลียร์ของเหล่าคนหัวส้วมนะอ้อแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หลุดออกมาในภาพ spoil ก็คือพี่ลาร์ดดริลแมนเลยนะซึ่งเป็นตัวละครที่มีแขนกลคล้ายๆกับดริลวูแมนนะครับแถมเราเนี่ยยังไม่เคยเห็นฉากการต่อสู้ของตัวละครตัวนี้กันเลยและจากภาพ spoil นี้นะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของพี่แกกันแล้วนะซึ่งเอาจริงเนี่ยจากคลิป spoil ทั้ง ยี่สิบ วินาทีนี้นะครับเราก็แทบไม่ได้อะไรกันมาเลยนะนอกจากไอ้ปุ่มแดงๆนี้กับฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมซึ่งเป็นฐานทัพหมายเลขสองนะครับแล้วฉากนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากการต่อสู้ของเหล่า cameraman กับเหล่าคนหัวส้วมรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นฉากต่อสู้ชุลมุนวุ่นวายนะครับแต่ไหนๆแล้วเนี่ยขอพูดถึงเรื่องฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมหน่อยก็แล้วกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับได้บุกเข้าไปทำลายฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมทั้งหมดมาแล้วสองฐานทัพด้วยกันนะครับฐานทัพแรกเนี่ยจะเป็นฐานทัพหมายเลขสี่ใน อี พี ที่สิบสามนะครับซึ่งก็เป็นฐานทัพเล็กๆนะไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนักนะครับแต่ว่าในฐานทัพนั้นมันจะมีคัมภีร์ Skibidi Toilet Apocalypse อยู่นะครับแล้วทันทีที่ตัวละครอย่างสปิเกอร์แมนเปิดอ่านแล้วเนี่ย Elite Clockman ก็โผล่มาจัดการตุยเย่ทันทีเลยนะครับไปพร้อมๆกับตากล้องของเราเลยนะซึ่งในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันน่าจะมีคำทำนายอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับโดยที่ Elite Clockman และไอโซทอยเลตเนี่ยไม่อยากให้เราได้รู้กันนะครับและฐานทัพที่สองนะครับก็คือฐานทัพหมายเลขสามใน อี พี ที่สิบเจ็ดที่ถูกทำลายลงไปซึ่งในฐานทัพนั้นเนี่ยก็มีคัมภีร์ Skibidi Toilet Apocalypse เช่นกันแต่ว่าคนที่เปิดอ่านคัมภีร์เล่มนั้นนะครับก็คือน้องทีวีวูแมนนะแถมน้องเนี่ยก็ไม่ได้อ่านธรรมดานะครับน้องทีวีวูแมนได้สแกนข้อความในหนังสือแล้วก็ส่งกลับไปยังฐานทัพนะครับผมซึ่งเอาจริงเนี่ย Elite Clockman ก็เกือบจัดการน้องทีวีวูแมนไปแล้วนะแต่ก็สายเกินไปนะครับส่วนฐานถัดไปเนี่ยก็จะเป็นฐานหมายเลขสองที่เราจะได้เห็นกันใน อี พี ที่ยี่สิบสอง นี้เลยนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยจะได้เจอกับคัมภีร์ Skibidi Toilet Apocalypse อีกครั้งหนึ่งนะครับหากมีการเปิดเผยเนื้อหาภายในนั้นบ้างเนี่ยก็คงจะเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะและ point หลักๆจากคลิป spoil ยี่สิบวิก็น่าจะมีแค่นี้นะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยผมคิดว่าฉากการต่อสู้ในคลิป spoil ยี่สิบ วินี้มันน่าจะเป็นฉากต้นเรื่องของ อี พี ที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะคล้ายๆกับตอนต้นของ อี พี ที่ สิ สาม นะครับที่ฝ่ายคนหัวส้วมเนี่ยต่อสู้กับฝ่ายพันธมิตรอย่างบ้าคลั่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะเอาเป็นว่าข้อมูลหลักๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับหรือใครเนี่ยที่จับจุดสังเกตได้มากกว่านี้ก็พิมพ์บอกผมเอาไว้หน่อยละกันใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ